ในโลกอนิเมะที่เราทุกคนต่างก็หลงใหลเนี่ยนะครับมันจะมีสิ่งหนึ่งครับที่เราจะได้เห็นกันบ่อยๆเลย สิ่งนั้นก็คือการต่อสู้นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแนวๆไหนก็ตามนะมันต้องมีการต่อสู้เกิดขึ้นครับขนาดเรื่องแนวรักๆเนี่ยยังมีการต่อสู้กันเลยนะต่อสู้กันแย่งผู้ชายไงแน่นอนว่าในเมื่อมีการต่อสู้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันต้องมีอาวุธที่ใช้ต่อสู้กันครับมันจะมาต่อสู้กันมือเปล่าเนี่ยไม่ได้ครับซึ่งอาวุธหนึ่งครับที่เรียกได้ว่ามันคลาสสิกแบบสุดๆเลยครับสำหรับการใช้งานในด้านการต่อสู้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแนวๆไหนก็ตามมันต้องมีคนใช้อาวุธนี้ครับนั่นก็คือดาบนั่นเองครับจริงไหมมันเท่นี่นะใช้ดาบอ่ะงั้นวันนี้เนี่ยนะครับก็นี่เลยครับเป็นหัวข้อเกี่ยวกับดาบนี่แหละเอาเป็นเจ็ดตัวละครแม่สาวดาบคู่ในโลกอนิเมะครับจะมีใครจากเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะครับแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็จะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังใจมันหดหายมากเหลือเกินเอามาที่คนแรกเลยดีกว่านะครับคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำให้เกิดหัวข้อในวันนี้เลยนะครับเพราะว่าไปทำคลิปอื่นไงแล้วได้ไปเจอเธอคนนี้เข้าในอนิเมะเรื่องหนึ่งก็เลยเอามาทำคลิปนี่แหละโดนใจมากนะอเล็กซานดราอาชาวินครับหรือว่าในเรื่องเนี่ยที่เรียกกันว่าชาชาจากเรื่องวานาดิสกับราชันกระสุนมนตาครับคือเสียงวันนี้ที่แบบเสียงอ่อยมากคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องวานานิสเนี่ยก็เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซียุโรปยุคกลางครับที่เน้นไปทางด้านการสู้รบทางการทหารนะเดินทัพต่อสู้กันครับแย่งชิงดินแดนอะไรพวกนี้แหละแต่ว่าก็มีความเป็นแฟนตาซีเข้ามาครับไม่ได้แบบว่าสู้รบกันจืดๆหรอกมีมังกรมังกรมาใช้ร่วมในการต่อสู้ไงแล้วก็เหล่าสาวๆครับผู้ที่มีอาวุธเทพอยู่กับตัวพวกวานาดิสพวกนี้แหละก็เป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญในการต่อสู้ของดินแดนนี่เลยครับมังกรกับวานาดิสซึ่งเธอคนนี้เนี่ยนะครับชาชาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวานาดิสพวกนี้แหละครับมีดินแดนปกครองเป็นของตัวเองจริงๆวานาดิสส่วนใหญ่อะทุกคนนั่นแหละครับมีดินแดนปกครองเป็นของตัวเองทั้งนั้นแต่ว่าความพิเศษของเธอคนนี้เลยนะครับที่ผมมองว่าพิเศษกว่าวานาดิสคนอื่นนะก็คืออาวุธมังกรของเธอนั่นเองครับเท่มากต้องบอกว่าเท่จริงๆครับเป็นดาบคู่ที่มีสองสีใช่ไหมล่ะเป็นสีทองกับสีแดงครับคือใช้แล้วแบบมันดูดีมากนะแถมเก่งด้วยนะครับซาชาตอนที่มันแบบย้อนอดีตให้ดูใช่ไหมล่ะแต่ว่าสภาพปัจจุบันของเธอเนี่ยนะครับกลายเป็นแม่สาวขี้โรคไปแล้วครับร่างกายนี่รอวันตายเท่านั้นอ่ะแบบดูดูไม่น่ารอดนะครับปรากฏออกมามีบทให้โดนย่ำยีครับมีปัญหาจะรบกับวานาดิสบ้านใกล้เรือนเคียงลิซ่านั่นแหละวานาดิสชุดชมพูที่ถือแส้นะครับมีพ่อพิพาทกันแบบจะบวกกันอยู่แล้วครับเมืองติดกันก็อย่างเงี้ยแหละมักจะมีปัญหากันนะครับแล้วดูลิซ่าแม่งแบบว่าดูเจ้าเล่ห์เลยใช่ไหมล่ะแต่ว่าเธอคนนี้เนี่ยนะครับแม่ดาบคู่ซาชาเนี่ยมันออกไปสู้ไม่ได้ไงดูสภาพดิลุกออกจากเตียงให้ได้ก่อนนะครับก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเอเลนครับให้เอเลนเนี่ยมาเคลียร์ให้หน่อยละกันเอเลนก็เลยมานี่เลยครับมาฟัดกับลิซ่านิดหน่อยก็เลิกลากันไปครับแต่ผมอยากเห็นชาชาสู้นะชอบมากครับเป็น character วานาดิสที่ชอบมากเพราะมันจะมีฉากย้อนอดีตฉากหนึ่งอะที่แบบว่าเอเลนกับมิล่าครับวานาดิสสองคนลุมยังสู้ไม่ได้อะน่าจะเก่งมากและแถมชุดต่อสู้นี่ยังดูดีด้วยนะคือดีไซน์ดีมากนะครับเอาจริงๆวานาดิสเรื่องนี้ก็ดีทุกคนนั่นแหละครับอยากอ่านนิยายมากนะแต่ว่าไม่มีเวลาไปแกะมาอ่านเลยอยู่ในตู้ครับอยากรู้มากว่าหลังจากนี้จะมีบทอีกไหมนะซาชาเนี่ยเพราะว่าในอนิเมะเนี่ยไม่น่าจะมีต่อแล้วมีแค่นั้นแหละครับเรื่องไม่ดัง เอาล่ะมาที่คนต่อมาดีกว่านะครับคนนี้ต้องบอกว่าเป็นสาวโลลิผิวแทนขวัญใจของใครหลายๆคนเลยครับจาก spin-off สุดยอดนั่นก็คือเธอคนนี้เลยครับคุโระครับโครเอจากเรื่อง Fate Kaleid Liner Prisma Illya ครับสาวน้อยเวทมนต์อิลิยานั่นเองสุดยอด spin-off จริงๆนะคือเรื่องนี้นี่นะครับก็อย่างที่คนรู้ก็ดีนั่นแหละนะครับไม่เล่าอะไรมากเป็น spin-off ของ Fate ในภาค Knight นั่นเองไม่รู้ spin-off ยังไงถึงออกมาสภาพนี้นะแต่เป็นสภาพที่โดนใจมากครับเป็นสาวน้อยเวทมนต์บวกกับความเป็นโลลิยูริทำกิจกรรมกันเนี่ยคือมันดีมากจริงๆนะ เป็นโลก Fate ที่ไม่มีการทำสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์กันอีกแล้วครับแต่ว่าเจตจำนงที่จะต่อสู้ในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยของอิลียาสฟิลเนี่ยนะครับมันยังมีอยู่เสมอก็เลยกลายมาเป็นเธอคนนี้เลยผสมรวมเข้ากับ class card Archer ของภาค Knight พอดีไงก็เลยได้ใช้ดาบคู่ครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนั่นแหละว่า Archer ของภาค Knight ใช่ไหมเอมิยามันเป็น servant ที่ใช้ดาบคู่นะครับซึ่งเธอคนนี้พอหลอมรวมกับ class card Archer เนี่ยก็เลยมีดาบคู่เคียงข้างกายมีพลังของ servant อยู่ในตัวครับ trade on อาวุธได้เสมอแต่ว่าร่างกายภายนอกก็ไม่ต่างจากอิลียานะครับแค่มีผิวแทนเท่านั้นเองครับโอ้มาตอนแรกที่แบบว่าถือว่าสู้เก่งเลยนะใช้พลังของ Archer สู้กับอิลียากับมิยุได้ดีเลยครับเหนือกว่าด้วยซ้ำแต่หลังๆนี่นะครับพอเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยสู้ใครไม่เคยได้ครับโผล่มาตอนแรกที่อย่างเทพหลังๆเนี่ยสู้ใครไม่เคยได้และแถมกลายเป็นหนึ่งในก๊วนยูริของอิลียาสฟิลไปแล้วครับวันๆก็นี่แหละครับไปเที่ยวทำกิจกรรมไปโรงเรียนเล่นน้ำทะเลแอบชอบพี่ชายเอมิยาชิโร่เหมือนกับอิลียาสฟิลคือชิลมากนะโผล่มาตอนแรกนี่อย่างเข้มแต่ก็ลงตัวนั่นแหละนะครับคือมันเข้าก๊วนนี้แล้วลงตัวเลยนะมีอิลิยามีมิยูแล้วก็มีคูโรใช่ไหมล่ะกลายเป็นสามสหายโลลิเลยครับลงตัวสุดๆสำหรับเรื่องนี้คือวันนี้นี่บิวอารมณ์ไม่ขึ้นจริงๆนะขนาดมีโลลิใส่ชุดสีแดงแต่ว่าเสียงที่แบบยังนิ่งๆเลย เอาล่ะมาที่คนต่อมาดีกว่านะครับคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคุณ mage สาวดาบคู่จากประเทศอังกฤษเลยครับแถมยังผมทองอีกด้วยนะแองเจล่าจอห์นสันครับชื่อที่แบบว่าคลาสสิกมากจากเรื่อง World Break ครับเทพนักดาบข้ามพิภพคือเรื่อง World Break เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวในโลกที่จะมีแบบว่าสัตว์ประลงสัตว์ประหลาดออกมาบุกเมืองทำลายเมืองอยู่เป็นประจำครับสร้างความวุ่นวายให้กับเหล่าชาวมนุษย์แต่ว่าพวกชาวมนุษย์เนี่ยนะครับก็สามารถสู้ได้นะเพราะว่าจะมีมนุษย์บางส่วนครับที่มีความสามารถในการระลึกชาติก่อนได้ครับแบบมีชาติที่แล้วเป็นอัศวินเป็นนักสู้เป็นจอมเวทอะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถระลึกชาติแล้วก็ใช้พลังของชาติที่แล้วครับมาคอยต่อสู้ได้สู้กับพวกปีศาจพวกนี้แหละแต่ว่าส่วนใหญ่ก็สู้กันเองนี่แหละนะครับมนุษย์ต้องสู้กันเองไว้ก่อนพระเอกเนี่ยนะครับชายหนุ่มผู้ที่สุดแสนจะพิเศษอีกแล้วครับปกติแล้วเนี่ยคนอื่นนะจะมีชาติระลึกชาติได้อยู่ชาติเดียวนั่นแหละนะครับและแถมแบบเป็นแบบอัศวินดัดดาดอะไรหรือว่าเป็นจอมเวทที่แบบไม่ได้มีความสามารถอะไรมากด้วยนะแต่ว่าพระเอกของเรื่องนี้นะครับแม่งระลึกชาติได้สองชาติอ่ะคือมีทั้งชาติที่เป็นนักเวทแล้วก็เป็นชาติที่เป็นนักดาบและแถมแม่งเทพทั้งสองชาติด้วยนะก็เลยได้รับความสนใจจากพวกผู้คนระดับสูงมากมายเลยครับรวมถึง rank S ของประเทศอังกฤษด้วยนะไอ้หนุ่มผมทองคนนี้นะครับที่สนใจพระเอกซึ่งเธอคนนี้เนี่ยนะครับแองเจล่าแม่สาวดาบคู่เนี่ยก็เป็น mage ของไอ้ผมทองนี่แหละครับเป็นผู้ติดตามของ rank S จากประเทศอังกฤษนี่แหละครับก็เลยได้มารู้จักกับพระเอกครับมาทดสอบพระเอกตอนแรกๆสู้กับพระเอกด้วยนะชอบมากครับเธอคนนี้เนี่ยเป็นคุณ mage ดาบคู่ตู้ดีเลยใช่ไหมล่ะและแถมยังผมทองด้วยนะเออเสริมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับมันไม่ใช่ดาบคู่ธรรมดานะครับมันเป็นแบบว่ามันมันคล้ายๆกับสองฝั่งอะครับมันแยกออกจากกันได้แล้วก็จะถือเป็นดาบคู่ได้ใช่ไหมล่ะไม่รู้เรียกว่าอะไรนะอาวุธอันเนี้ยและบทบาทที่สุดแสนจะเด่นมากที่สุดของเธอเลยก็คือบทที่ไปรัสเซียครับเรียกว่าเป็นบทผงาดเลยมากกว่าเพราะว่าไปดูโอกับพระเอกเลยใช่ไหมล่ะบทนั้นเดินทางร่วมกันในรัสเซียครับผ่านทุ่งน้ำแข็งไซบีเรียมี moment นู่นนี่นั่นนอนด้วยกันร่วมกันต่อสู้ รักทรงรักษาอะไรกันคือดีจริงๆนะเธอคนนี้ผมไม่เคยอ่านนิยายเวอร์เบกด้วยดิไม่รู้ว่าสุดท้ายจะอยู่กับเจ้านาย rank S ประเทศอังกฤษหรือว่าจะมาอยู่กับพระเอกนะไม่รู้ดีแต่ว่าดีมากนะเธอคนนี้เนี่ยชอบมาก เอาล่ะมาที่คนต่อมาดีกว่านะครับคนนี้เป็นแม่สาวผมขาวดาบคู่นิสัย cool ๆครับจูลีเอซิกทูน่าครับหรือว่าย่าที่เราทุกคนชอบเรียกกันนั่นแหละนะครับจากเรื่อง Absolute Duo ศึกศาสตราวิญญาณแฝดคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีอีกแล้วครับที่ผู้คนในโลกนั้นนะส่วนหนึ่งครับจะมีความสามารถในการเรียกอาวุธประจำกายออกมาครับเพื่อใช้ในการต่อสู้ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่ในเรื่องนะจะเป็นอาวุธสายโจมตีทั้งนั้นแหละครับไม่ดาบก็หอกง้าวอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าเป็นสายโจมตีแต่ว่าพระเอกของเรื่องเนี่ยนะครับเป็นคนพิเศษอีกคนเดียวอีกแล้วอาวุธประจำกายของเขาเนี่ยเป็นโล่ครับเป็นลูกศิษย์ผู้กล้าโล่เลยก็ว่าได้เพราะว่าคือแม่งใช้โล่อยู่คนเดียวอ่ะถือว่าเฉิดฉายมากเลยนะครับใช้โล่เนี่ยส่วนเธอคนนี้เนี่ยนะครับเป็นน้องผมสีเงินครับตาสีแดงบวกกับความเป็นโลลิที่ใช้อาวุธเป็นดาบคู่ครับซึ่งเท่มากๆนะแถมยังเทพอีกด้วยครับเพราะว่าเธอเนี่ยคือต่อสู้เก่งมากนะผิวไหวมากได้กลายมาเป็น partner ของพระเอกของเรื่องครับเพราะว่าวันแรกที่มาเรียนเนี่ยได้นั่งข้างกันไงเป็น partner ชั่วคราวนะครับทดลองเป็น partner กันก่อนซึ่งปกติแล้วเนี่ย partner ชั่วคราวนะครับเขาจะจัดให้โรงเรียนจะจัดให้เป็นคู่ชายชายหญิงหญิงใช่ไหมล่ะแต่ว่าคู่นี้นะครับเป็นคู่ชายหญิงเลยฮะพออาศัยอยู่ร่วมกันนี่เหมือนเป็นแบบว่าคู่สามีภรรยามือใหม่เลยนะอยู่ในห้องเดียวกันแต่ว่าพอเวลาต้องหาคู่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับพระเอกมันสัญญากับเพื่อนไว้ไงว่าจะไปเป็นดูโอกับเพื่อนครับแบบเป็นดูโอคู่ชายหนุ่มแต่ว่าพระเอกเนี่ยนะครับพอเริ่มมารู้จักกับเธอคนนี้แล้วนะก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างครับเพราะว่าวันๆเนี่ยแม่หัวขาวโลลินี่ไม่เคยคุยกับใครเลยครับแบบเข้ากับคนไม่ค่อยได้ไม่มีเพื่อนเงียบๆ cool ๆอยู่คนเดียวก็เลยปล่อยไว้ไม่ได้ไงไม่งั้นเดี๋ยวหาคู่ไม่ได้แน่นอนก็เลยกลายเป็นคู่กันระยะยาวไปเลยแต่จริงๆผมว่าไม่ใช่หรอกครับเพราะพระเอกมันติดใจมากกว่าที่ได้อาศัยอยู่กับสาวน้อยนะร่วมชายคาเดียวกันคือตื่นมาทุกครั้งเนี่ยจะต้องเห็นแบบว่าน้องหัวเงินโลลินิสัย cool ๆคนนี้เนี่ยใส่ชุดนอนขึ้นมานอนด้วยเป็นประจำครับและชุดนอนที่แบบว่าเป็นเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ด้วยนะคือมันโดนใจอะนะครับผมว่าตอนนี้แน่นอนเลยต้องเป็นข้อนี้แน่ๆครับพระเอกมันถึงได้ยอมมาเป็นดูโอกับแม่สาวดาบคู่คนนี้นะเป็นผมก็ยอมครับเพราะว่าดีจริงนะญาติเนี่ย เอาเรามาที่คนต่อมาดีกว่านะครับถ้าเกิดพูดถึงสาวดาบคู่นะครับมันจะขาดคนนี้ไปไม่ได้จริงๆครับนั่นก็คือมามาโกะซังครับคุณแม่ตีหมู่ครับจากเรื่องคุณแม่มี skill พื้นฐานเป็นการโจมตีหมู่แถมยัง double ได้อีกแบบนี้ชอบไปจ้ะไม่รู้ใช่ชื่อจริงหรือเปล่านะเพราะว่าหาชื่อยากเหลือเกินคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องคุณแม่ตีหมู่เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มมัธยมปลายที่จะได้ไปผจญภัยในโลกแห่งเกมครับคือแบบว่าตอบแบบสอบถามไปไงแต่ว่าพระเอกเนี่ยก็จะไม่ได้ไปธรรมดาหรอกนะครับเพราะว่าจะมีคุณแม่ติดไปด้วยครับคือเรื่องอื่นเอาอย่างอื่นไปนี่ว่าแปลกแล้วนะบางเรื่องแบบเอาของแปลกๆไปก็คือแปลกแล้วแต่ว่าเรื่องนี้เอาคุณแม่ไปด้วยครับแต่ว่าคุณแม่เรื่องนี้ครับดีจริงๆนะเป็นคุณแม่ที่แบบว่ารักลูกชายแบบสุดๆนะครับได้ไปผจญภัยกับลูกชายก็แบบว่าดีใจมากเลยนะจริงๆมันก็เป็นเกมที่ไว้สานสัมพันธ์คุณแม่แม่กับลูกๆอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเกมเนี้ยแต่ว่าคุณแม่ของพระเอกเนี่ยต้องบอกว่าโหดมากนะครับใช้ดาบคู่ด้วยใช่ไหมแล้วมันเป็นดาบคู่ที่ดูดีด้วยนะไอ้ดาบไฟกับน้ำแข็งไฟกับน้ำไฟฟอสเนี่ยโจมตีกระจายแล้วแถมยังเบิ้ลได้คือโหดมากคุณแม่เทียบกับพระเอกที่แบบว่ากระจอกไปเลยนะเป็นผู้กล้าธรรมดานะครับคือเกมสานสัมพันธ์แม่ลูกก็เฮียแหละครับคุณแม่ต้องแบบว่าโหดไว้ก่อนไงทำให้มามาโกะซังกับพระเอกเนี่ยนะครับหรือว่าคุณลูกชายเนี่ยได้มาผจญภัยในโลกแห่งเกมนี้ด้วยกันครับสร้างปาร์ตี้ครับที่มีแต่เด็กสาวๆที่อยู่ในเกมนี้เนี่ยมาร่วมผจญภัยด้วยกันครับแต่ว่าต้องผ่านการคัดกรองจากคุณแม่ก่อนนะคือ เรื่องนี้ที่แบบคุณแม่มาเฝ้าในการผจญภัยเลยสนุกมากนะครับตอนผมดูที่แบบผมถูกใจมากนะอยากได้คุณแม่อย่างนี้สักคนเลย คือพูดแล้วเศร้าเลยชีวิตจริงนี่แม่ทิ้งไงเอ้อุตส่าห์บิวอารมณ์ขึ้นมาได้แล้วนะเอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นขาประจำใหม่ของช่องนี้เลยนะสมัยก่อนเนี่ยช่องนี้จะเป็น Steins Gate มารัวๆใช่ไหมแต่ว่าช่วงนี้นะครับผมรู้สึกว่า Angel Beats มารัวๆเลยซึ่งแม่สาวดาบคู่จากเรื่อง Angel Beats ก็ถือว่าเข้าเขาเช่นกันนะครับ Angel นั่นเองทาจิบานะคานาเดะจากเรื่อง Angel Beats ครับแผนพิชิตนางฟ้าคือเรื่อง Angel Beats เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวในโลกหลังความตายครับที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้คนที่ไม่สามารถใช้ชีวิตวัยรุ่นได้อย่างปกติสุขเนี่ยมาใช้ชีวิตมีความสุขอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ครับสลายเรื่องขุ่นมัวในอดีตลบเรื่องที่ยังค้างคาใจอะไรที่ไม่เคยทำก็มาทำที่นี่ซะเถอะซึ่งเธอคนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ต้องมาโลกแห่งนี้เช่นกันครับแต่ด้วยความที่ character ของเธอเนี่ยนะครับเป็นสาวเงียบไปครับแบบว่าเงียบมากๆครับวันๆไม่พูดกับใครเลยอ่ะ cool เหลือเกินเธอคนนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดใครชอบสาว cool คงอาจจะถูกใจนะครับแถมยังต้องทำหน้าที่ประธานนักเรียนนะครับคอยคุมกฎของโรงเรียนไงทำให้เธอเนี่ยถูกไอ้พวกแก๊งนี้หมายหัวไว้ครับถูกเข้าใจผิดว่าเป็น angel นางฟ้าที่คอยควบคุมกฎของโลกใบนี้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าพวกนี้ก็เลยตั้งตนเป็นศัตรูกับเธอเลยคอยมาหาเรื่องต่างๆมากมายก่อความวุ่นวายในโรงเรียนป่วนนักเรียนคนอื่นป่วนเธอบ้างหาเรื่องกลั่นแกล้งบ้างเป็นงานประจำครับน่าสงสารมากนะเธอคนนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็แบบว่ามีคนมาคอยกลั่นแกล้งรังแกแต่เธอก็ต้องทำหน้าที่ของประธานนักเรียนนั่นแหละนะครับก็คือคุมกฎของโรงเรียนนะครับต้องคอยคุมกฎเนี่ยก็เลยลุกขึ้นสู้กับพวกนี้ครับทำอาวุธมาใช้ต่อสู้ครับสร้าง skill ของตัวเองขึ้นมาโดยใช้โปรแกรม Angel Player นี่แหละที่มีคนเคยทำเอาไว้ก่อนในโลกนี้นะแล้วไอ้ skill ที่เราจะเห็นบ่อยๆนะครับที่เธอใช้บ่อยๆในการต่อสู้เลยก็คือไอ้ skill Hand Sonic นี่เองครับที่มือเป็นดาบอะครับบางทีใช้ดาบเดียวนะแต่ว่าถ้าเกิดใช้ดาบคู่เมื่อไหร่แล้วก็ต้องบอกว่าดูดีมากเลยนะดูเท่ขึ้นมาทันทีเลยครับในเวอร์ชันดาบคู่ Hand Sonic เนี่ยชอบมากนะครับดีมากส่วนวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย